กราบสวัสดี เอฟ ซี ลุงหนวดที่น่ารักทุกคนครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในโหมดแรงค์นะครับ หลังจากเมื่อวานนี้ลุงเล่นกับแรงค์แกนน้องๆแรงค์แกนครับ แล้วพาน้องเขาบวกบวกบวกอยู่แต่ว่าบวกน้อยครับ ไม่ได้ติดติด top สิบเหมือนกัน แต่ว่าบวกประมาณสักสิบกว่าไม่ได้บวกเต็มถึงขั้นสามสิบแล้วก็มีลบไป บางเกม แต่รวมๆแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่แต้มบวกอยู่ครับเมื่อวานนี้ วันนี้เดี๋ยวมาแก้แต้มคืนนิดนึง เมื่อวานนี้ลบไปประมาณสักหกสิบหรือเจ็ดสิบไม่แน่ใจ แต่ไม่เป็นไรครับ เรามาลุยกันต่อวันนี้ก็เกมครับมีบวกมีลบเป็นเรื่องธรรมดาครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เดี๋ยวเรามาลงที่ถิ่นกำเนิดของลุงดีกว่า เมืองเดิมครับถิ่นกำเนิดลุงเอ่อถิ่นกำเนิดของลุงก็ที่ลงสีนะครับ ลงเมืองนี้สถิติก็ ไม่น่าจะหมดตี้นะครับ แต่ก็ มีโอกาสน้อยที่จะกินลุงได้ที่โรงนี้นะครับ เดี๋ยวเย็นนี้อาจจะแก้ตัวกับน้องๆแรงแกนอีกทีหนึ่งถ้าน้องเขาเล่นกับลุงนะ เดี๋ยวมาแก้ตัวกันใหม่ เมื่อวานนี้ก็ถือว่าเกมตึง ลุงว่าหลายๆคนหลายๆตี้น่าจะลบเมื่อวานนี้ รู้สึกว่าเจอของแข็งเข้าไป ไม่เป็นไรครับเกมมีบวกมีลบเราก็มาลง เก็บแต้มกันใหม่ได้ถ้ายังไม่จบซีซั่น เราก็มีโอกาสที่จะขึ้น Master ขึ้น Grand ครับ ลุยกันต่อครับกับทีม ลุงหนวดครับลงสี แล้วมีตัวลงกับลุงด้วยครับ ปืนจ๋าปืนจ๋าปืนอะไรก็ต้องเอาครับตอนนี้ จะเอ๋โถอะไรเนี่ย บ้าบอจริงเลยว่าจะกระโดดดันทะลึ่งไปติดร้อย เรียบร้อยไปจ้ะหมดตี้ไป เก็บไปแล้วครับต้นเกมหนึ่งตี้ ก็ลุงบอกแล้วครับลงสีนี่จะกินลุงก็ยากหน่อยครับ ไม่ได้ตึงครับแต่ว่าคิดว่าน่าจะดวงดวงดวงขึ้นกับทางลงสีนะครับ ไม่ไม่ต้องเก็บของเยอะครับไป ด้านหน้ามีประเด็นกันอยู่นะครับ ทีแรกของเลเวลสามนี่ก็ลำบากมานะครับลั่นเร็วอยู่ คุมยากก็ไม่อยู่นะครับ
Triple kill.
หมดไปอีกตี้หนึ่ง หลังจากเจอเกมตึงมาหลายเกมครับเกมนี้ก็ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ เพื่อนเราก็เอาเอาหน้าดูเลยครับ เดี๋ยวไปเสริมทัพกับเพื่อนดีกว่า ในโหมดคู่เนี่ยลุงว่าเล่นไม่ยากเท่ากับโหมดทีมนะครับ เพราะว่าโหมดทีมมันต้องใช้อะไรบ้างอ่ะหนึ่ง เอ่อความสามัคคี แล้วก็เราต้องตี้ประจำที่เล่นด้วยกันตลอดนะครับ
Quadra kill.
แตกไปรัดคิวเพื่อนเรียบร้อยครับ คำว่าแบกสมัยนี้ไม่มีนะครับ ไม่มี เพราะว่า ทุกคนก็ต้องมี damage นะครับ ถึงจะบวกเต็ม เอฟ ซี ลุงที่บอกให้ลุงแบกลุงแบกไม่ได้ครับ เพราะว่าบางเกมลุงก็ damage ไม่มี ถ้าเราไม่มี kill ไม่เป็นไรหรอกก็เน้นอาศัย damage ที่เพื่อนยิง down ยิงล้มนะครับ จังหวะนั้นเราก็อาจจะได้ damage เพิ่มเติม แต่ถ้าไม่มี damage ไม่มี kill เลยอันนี้ก็ลบ ร้อยทั้งร้อยลบเต็มที่ครับ เจอสายแว้นเข้าให้ แต่ไม่ใช่ประเด็นนะครับ สายแว้นไม่ใช่ตัวที่ลุงเจาะจง เห็นอีกตัวหนึ่ง ดาวไปหนึ่ง ไม่ตึงนะครับ ไม่ไม่เอาง่ายๆคือเหมือนผู้เล่นใหม่ครับ ไม่เป็นงานเลย จริงๆจังหวะเมื่อกี้นี้น่าจะเล่นลุงนั่นแหละ ตัวนี้ครับเป้าหมายลุงตัวนี้ เปิดตาล่าแต่ดันมาเจอสองตัวนี้แทนนะครับ อยู่ใกล้ๆเพื่อนเพื่อนน่าจะน่าจะเก็บเรียบร้อยครับ เพื่อนเก็บแล้ว เพื่อนเก็บลุงก็เก็บครับ แต่ว่าเก็บของนะครับ ไปซุยกันต่อ พอเราเจอไม่ตึงทำให้เราเล่นง่ายขึ้นก็เปิดตาล่าอย่างเดียวครับ อย่างเมื่อวานนี้ลุงยอมรับจริงว่าตึงจริงก็ คนค่อนข้างจะลดน้อยนะครับ เพื่อนลุงไม่น่าจะไปด้วยเดี๋ยวลุงแยกแล้วเรื่อง อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ เพราะว่าลุงอยู่ที่บริษัทนะครับ สำหรับน้องๆบางคนที่ขอเล่นกับลุงช่วงกลางวันเนี่ยลุงไม่ได้เล่นกลางวันนะครับ กลางวันลุงทำงานที่บริษัท อาจจะมีช่วงแวบหนึ่งที่มาตัดต่อคลิปนะครับ มีประเด็นดราม่ากันบนบ้าน ลุงว่าน่าจะมี สองถึงสาม ตัวครับบ้านนี้ อย่างชอบเลย โดดลงแอบโดดลงแล้วหนึ่งตัวครับเพื่อน สองนัดก็เจ็ดหกนัดนะครับ
Rampage.
ยิงสองนัดถ้าพลาดเลยคือจบไปครับ เหลืออีกตัวหนึ่งลุงว่าอยู่บนบ้านครับ แต่แปลกใจไม่ยอมยิงเพื่อน เจ๊ เรียบร้อยนะครับ งงมากเลยไม่ยอมยิงเพื่อนตัวนี้ ไปล่าคิวกันต่อ วงหนึ่งวงสองตอนนี้ลุงได้เจ็ดคิวเหลืออีกสิบสองตัวบนแมปรวมทั้งทีมลุงด้วยนะครับ Free Fire นี่มีเกมตึงบ้างไม่ตึงบ้างนะครับคลาเคล้ากันไปครับ ไม่ใช่ว่าจะยิงไก่ทุกเกมเสมอไปนะครับไม่งั้นลุงก็คงขึ้นแกนไปเรียบร้อยแล้วครับ บางไหนเกมตึงเราก็ต้องมีลบมีบวกนะครับเดี๋ยวบางคนจะซีเรียสเรื่องเรื่องของตัวแรงว่า ลงไปแล้ว ตายดาวแต้มลดตลอดอะไรอย่างนี้ครับอย่าไปท้อใจครับ ลบได้แล้วก็ขึ้นได้ครับเล่นไปพัฒนาฝีมือไปครับ
Working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, huh, not fucking likely. I be taking shots,
เดี๋ยวเปิดตาล่าต่อดีกว่า
watching numbers grow
ถ้าวิ่งหาก็คงไม่เจอคนครับ
In the front row, run it up when they hype
ได้ยินเสียงครับ
The following grows, they know how to ignite me. Call me C E O, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh. Turning losses into gains, I'm the
เพื่อนอยู่บนเขาเพื่อนน่าจะยิงได้อยู่
stranger. Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain. I just wanna be greatness.
เจ๊เอ๋ เรียบร้อยครับเพื่อนยิงดาวแล้วครับ จะมีประเด็นดราม่าอยู่ฝั่งนู้นนี่ครับ
Killing spree.
คิวฟรีไป เล่นกับลุงไม่ต้องเก่งนะครับเล่นแบบตามธรรมชาติแล้วก็สเต็ปของตัวเองเลยที่ตัวเองเล่นครับเคยเล่นยังไงก็เล่นอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวบางคนจะเกรงไม่กล้าเดินไม่กล้าเดินบู๊ไม่กล้าเดินเดินเกมครับ
Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a
สองตัวเรียบร้อยเพื่อนเก็บไปหนึ่ง
To the top, yeah.
ตัวนี้ก็ไม่
I'm never getting lost, I get out.
Killing spree.
เรียบร้อยหวานหมูครับ
Own stock, cause it's faster than any
เชิงไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ครับ
let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a
ห้าตัวสุดท้าย ตอนนี้ได้เข้ามาแล้วเก้าคิว เกมนี้น่าจะมีโอกาสได้ถึงสิบคิวนะครับ
Learning how to fall and get it, I'm getting back up, always stand tall.
อยู่บ้านลุงดันเลยแล้วกัน
I don't miss a thing or regret it.
แค่ตัวเดียวนี่ ไม่น่าเก็บลุงได้ถึงสองครับ หมุนจนตาลายเลย เรียบร้อยเพื่อนเก็บแล้ว อ้าวเพื่อนเพื่อนเจอใครสอยครับ น่าจะอยู่ด้านนอกกันทั้งสองตัวนะ ตอนนี้เหลือสองสองแล้ว สองสอง ภาวนาให้เป็นคุณภาพแล้วกัน ถึงตี้เดียวกันก็ไม่ ไม่หวั่นครับ เพราะแรงเรามันตึงเกินต้าน ถ้ายิงอย่างนี้ลุงว่าไม่น่าจะใช่ตี้เดียวครับ น่าจะยิงกันเองแล้ว ซ้ายมือลุงมีหนึ่งตัว สองตัวสุดท้ายลุงน่าจะได้สิบคิวนะ เรียบร้อยแตกไปหนึ่งครับ เหลือตัวเดียวตัวท้ายแล้ว ไหวชิวเลยคันนี้ไหวชิวครับ เกมนี้ก็น่าจะบวกเต็มนะครับ หลังจากไม่ได้บวกเต็มมาหลายเกม อย่ายืนแลกกันครับ มันไม่คุ้ม ไม่ปล่อยโอกาสให้ชุบนะครับ จบเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ สิบเอ็ด คิวเกมนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอกำลังใจให้ลุงหนวดกับ เอฟ ซี ลุงหนวดทุกคนด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สำหรับ อี พี นี้ สวีดัสสวัสดีครับ